ในชีวิตของเราทุกคนนั้นบางครั้งอาจถูกคนมองเราเป็นคนไม่ดี ถูกว่าร้าย ถูกใส่ความ ถูกทำไม่ดี ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด ใจเราจึงเจ็บ น้อยใจ หรือโกรธแค้น จนบางครั้งเผลอเอาความทุกข์นั้นมาเก็บไว้ในใจ กรรมของใครก็เป็นของคนนั้น คนทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลของกรรมชั่วนั้นเอง ส่วนเราถ้าไม่ทำตาม ไม่ตอบโต้ ไม่เก็บไว้ในใจ ผลของกรรมนั้นก็ไม่อาจมาสร้างทุกข์ให้เราได้เลย ลองคิดดูง่ายๆ เหมือนคนเขาขว้างก้อนหินใส่เรา ถ้าเราไม่รับ หินก้อนนั้นก็หล่นอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเรารับไว้ ใจเราก็เจ็บเอง เลือดก็ออกเอง เช่นเดียวกัน คนพูดไม่ดี ทำไม่ดี เขาก็แค่โยนกรรมของเขาออกมา แต่ถ้าเราไม่เก็บ ไม่รับ ไม่เอาเข้ามาในใจ เราก็พ้นจากทุกข์นั้น ดังนั้น การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะเราอยากเป็นอิสระจากความทุกข์ อย่าให้ใจเรากลายเป็นที่เก็บของเสียของคนอื่น ปล่อยให้เขารับผลของเขาเอง ส่วนเราก็เก็บใจไว้ให้สงบ เหมือนบ่อน้ำใสที่ไม่ขุ่นมัว เพราะโคลนที่คนอื่นโยนมา สุดท้ายนี้ จงจำไว้ว่า กรรมใครก็กรรมมัน เขาทำเขาได้ เราทำเราได้ เรามีหน้าที่ดูแลใจเราให้เบา ให้สบาย ไม่แบกสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เพราะเมื่อใจไม่แบก ใจก็ไม่ทุกข์ และเมื่อใจไม่ทุกข์ เราก็จะพบความสงบที่แท้จริงอยู่ตรงนี้เอง